พวกเราดาวรุ่งพุ่งดับจากอีสานใต้ ทีม THEiZARFROMEiSAN จะพาทุกคนไปพับกบ ให้พบกับการเดินทางอันแสนยาวไกลของกลุ่มพวกเรา ที่จะเดินทางจากหน้าปากซอยไปถึงดวงจันทร์ Let's go!
เริ่มมาที่ส่วนแรกครับทางด้านของหัวจรวดครับการต่อจรวดนี่ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทางด้านของหัวจรวดครับเราต้องมีห้องควบคุมคนยานครับเป็น port แรกของเราคือ MK1 3 นะครับเพิ่มทางด้านของ Unity ครับเป็น MK16 ไซส์ขนาด XL แล้วเพิ่มทางด้านของ MK2 ครับเป็นร่มชูชีพสำรองครับเพิ่มอีก 4 ที่เราแปะไว้ด้านข้าง ข้างล่างลงมาครับเป็น Heat Shield K Proton และถังเชื้อเพลิงครับ X 200-8 เป็นถังเชื้อเพลิงขนาดเล็กครับมีไว้แค่สำรองในการลงจอดที่ดวงจันทร์และกับวงโคจรของโลก และเราได้ทำการติดขาตั้งครับเป็นขาตั้งที่เอาไว้ landing ลงสู่ดวงจันทร์ครับทางด้านของ LT2 และแบตเตอรี่ครับมีแบตเตอรี่ เอาไว้สำรองครับเพื่อที่ จะไปใช้เมื่อเราอยู่นอกโลกครับแบตอาจจะไม่พอ อาจจะต้องใช้แบตสำรองอาจจะติดโซลาร์เซลล์เข้าไปด้วยก็ได้ครับอาจจะไม่ใช้แบตเตอรี่แต่ใช้ทางด้านของโซลาร์เซลล์ แล้วก็ติด Status V ครับเพื่อที่จะใช้ในการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ติดทางด้านของ REL 10 ครับเป็นไอพ่นขนาดเล็กครับใช้กำลังน้ำมัน เหลวเนี่ยไม่มากครับ แล้วก็ประหยัดพอสมควรเลย แล้วก็เพิ่มทางด้านของ TS25 ครับ Stack Stabilizer เพื่อในการ ดีดตัวครับ ของจรวดถังด้านล่างครับเพิ่ม Advanced Reaction ครับเพื่อในการควบคุมยานที่ง่ายขึ้น ทางด้านของลำตัวครับจะเป็นส่วนต่อไปที่เราจะสร้างครับนั่นก็คือ
ครับผมตรงส่วนของลำตัวของจรวดจะใช้เป็น X 232 จำนวน 2 ชิ้น และสวม X 216 ไว้ด้านล่างพร้อมติด RE I5 และในส่วนของลำตัวยังติดจัมโบ้ 64 จำนวน 4 ชิ้น เพื่อเพิ่มแรงส่งให้ไวยิ่งขึ้นนะครับผม ครับ
แล้วก็เหตุผลที่พวกเราเลือกที่จะมาสำรวจทางด้านของ ดวงจันทร์นะครับนั่นเป็นเพราะว่าประเทศของเราครับยังไม่เคยไปดวงดาวดวงไหนที่ไกล กว่าการโคจรรอบโลกเมื่อปีที่แล้วครับพวกเราจึงอยากเดินไปเป็นก้าวๆครับเป็นอาจจะเป็นก้าวเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเรามากถ้างั้นพวกเราขอเริ่มจากการไปดวงจันทร์เป็นดาวดวงแรกก่อนละกันเราไม่อยากจะไปดูหน้าครับทั้งที่เราไม่ได้สำรวจดาวที่ใกล้ๆของเราเลยก่อนที่จะไปดาวไกลๆครับเราขอสำรวจของ ดวงดาวรอบข้างของเราให้หมด ทุกดวงก่อนครับแล้วเราจะไปดาวที่ไกลขึ้นไกลขึ้นไกลขึ้น และไกลขึ้น
Moon Flyby Orbit Insertion and Landing หรือว่าการแทรกสอดวงโคจรและการลงจอดไปดวงจันทร์ค่ะ ก่อนปล่อยยานให้เรากำหนดเป้าหมายที่ดวงจันทร์ก่อน 2. ทำ orbit หรือวงโคจรให้ยานมีทิศทางไปทางทิศตะวันออก 90 องศา เพื่อให้องศาการเอียงใกล้เคียงกับศูนย์ และ 3. เผาเชื้อเพลิงทำมุม 90 องศาก่อนถึงดวงจันทร์ค่ะ
โดยการกลับโลกจะทำการโคจรมุม 45 องศา ส่วนทางวงโคจรของดวงจันทร์เพื่อกลับเข้าสู่วงโคจรเดิมค่ะ